ทักษะวิญญาณที่สี่เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
ฮะอะไรนะ อ้าว
เจ้าอ้วน ออมมือด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ้า
ทักษะวิญญาณที่สามเมืองพุ่มน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยว้า
เผชิญหน้ากับวิญญาณยุทธธาตุไฟขั้นสูง ผลการกันไฟพุ่มหนามตะวันแดงลดลงชัดเจนแต่ขอแค่ยืนหยัดต่อไปอีกหน่อยก็เพียงพอให้วิญญาจารย์สายควบคุมและวิญญาจารย์สายโจมตีเห็นผลแพ้ชนะทักษะวิญญาณที่สองพุ่มหนามกีดขวาง
เฮ้ย ทักษะวิญญาณที่สามปีกพญาหงส์เหินเวหา เฮ้ย เจ้า เฮ้ย
ใช้ได้
นักสู้หมาหงจิ้นเลือกตำแหน่งที่หลบการโจมตีได้ยากที่สุดหรือว่า เขาคิดจะต่อต้านการโจมตีทักษะวิญญาณของคู่ต่อสู้
ทักษะวิญญาณที่สี่ น้ำพิรุณ
วิญญาณยุทธได้เปรียบแต่มีประสบการณ์ไม่เพียงพอเป้าหมายของเหยาจือคือโจมตีเขากลางอากาศอย่างต่อเนื่องสื่อไหลเคอร์เกิดมีปีศาจที่ชนะเจ็ดคนรวดอีกแล้ว
เดี๋ยวกัง ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทักษะวิญญาณที่สองเพลิงอัคคีพญาหงส์
ถึงแม้จะเป็นเปลวไฟเหมือนกัน บางชนิดทำได้แค่จุดฟืน บางชนิดกลับหลอมละลายเหล็กกล้าได้ แม้แต่พุ่มหนามตะวันแดงยังกำจัดไม่ได้วิญญาณยุทธพญาหงส์เพลิงของเขาไม่คู่ควรกับระดับสูงสุดแล้วล่ะ
ทักษะวิญญาณที่สี่เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
อะไรนะ
เจ้าอ้วน ออมมือด้วย ดีที่หยุดการโจมตีที่สองของเสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์ได้ทันหินล้อมพญาหงส์ต่อให้อีกฝ่ายโชคดีไม่ตายแต่ต้องพิการแน่
พุ่มหนามของนางกักขังทางออกของตัวเอง เท่ากับห่อตัวเองไว้ด้านใน
ชนะติดต่อหกครั้งสื่อไหลเคอร์สร้างสถิติชนะติดต่อหกครั้งได้อีกแล้ว จนโรงเรียนพฤกษชาติยังมีนักสู้คนสุดท้าย นายจะต่อกรโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้หรือไม่
ยังดีแค่สลบไป แต่อานุภาพของทักษะวิญญาณอีกฝ่ายไม่ได้มีแค่นี้แน่ การประลองรอบสุดท้ายพวกเรายอมแพ้
โรงเรียนพฤกษชาติสละสิทธิ์การประลองรอบสุดท้ายผู้ชนะการประลองรอบจัดอันดับในครั้งนี้คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พวกเขาชนะติดต่อกันเจ็ดครั้งโดยสมบูรณ์